ก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พาทุกคนมา ทำบ่อนกกัน วันนี้เราก็ มาในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ที่แห้งแล้งนะครับ พอหมดฝน ป่าแห่งนี้ก็เงียบ เพราะว่า แถวนี้ ไม่มีน้ำนะครับ ดูครับ แดดจ้าเลยวันนี้ ตอนกลางคืนก็เย็นๆหน่อย ตอนเช้าก็เย็นครับอากาศหนาวเลย พอสายๆมา เริ่มร้อนแล้ว ก็เรามาหาที่ทำบ่อนะครับ ดูมาเหมาะตรงไหนที่ สัตว์ป่า น่าจะ ลงมานะครับ เพราะว่า หาจุดที่ เหมาะหน่อย เพราะว่า เรากลัวจะ พรานเขาเจอนะครับ ถ้าพรานเจอก็จบเลยนะครับ ก็ไปเลยนะครับ ถ้าคนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องไว้ และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนไหนที่ชื่นชอบ ในการ ช่วยเหลือนะครับหาน้ำให้สัตว์ วันนี้ผมก็ อีกวันหนึ่งนะครับที่มา ทำบ่อให้สัตว์นะครับมี ก็ทำมาหลายบ่อแล้ว บางบ่อก็มีนกมี พวกกระรอกลงนะครับบางบ่อก็อีเห็นลงนะครับ แต่บ่อนี้ห่างกัน ห่างจากน้ำประมาณครึ่งกิโลนะครับบ่อนี้ น้ำอยู่ไกลนะครับแถวนี้ เพราะว่า มันจะเป็นตีนเขานะครับ ดูสภาพป่า ก็เราหาที่เหมาะๆหน่อย หาที่มิดชิดหน่อยนะครับมาทำ เพื่อเขาจะได้ ลงแบบไม่ต้องระแวงแล้วก็ ไม่ให้คนอื่นเจอนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ นี่ครับป่าแถวนี้ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ไม่ถึงกับแล้ง จนกว่า ไม่ถึงกับแล้ง เท่าไหร่เพราะว่าใบไม้ยังเขียวอยู่ ช่วงนี้ ก็ อีกประมาณ เดือนสองเดือนก็น่าจะใบไม้ก็น่าจะร่วงนะครับเพราะว่า ขาดน้ำ ต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ เสียงนกนะครับร้อง นกเยอะอยู่ แต่ไม่มีน้ำนะครับแถวนี้ เราก็เลย หาจุดทำบ่อน้ำให้เขานะครับ ให้เขาได้กินแล้วก็ได้เล่น ก็บรรยากาศวันนี้ แดดจ้ามากเลย ไปนะครับ หาที่เหมาะๆก่อน พอที่จะ ทำให้เขานะครับ ดูก่อนแถวนี้ก็ เดี๋ยวมาดูข้างในก่อนเพราะว่า มันจะมีหินใหญ่จุดนี้ จะทำได้ไหม ว่า จุดนี้มีหินใหญ่ นี่ครับ บรรยากาศ จุดนี้โล่งๆหน่อยนะครับเราจะทำที่โล่งนะครับ ดูก่อน นี่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องขุดเยอะนะครับ จุดนี้ จุดนี้น่าจะโอเคนะครับ ผมทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดก่อนนะครับ เราจะทำจุดนี้ แต่ห่างจาก แหล่งน้ำก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็เราก็จะ ไม่ทำใหญ่นะครับเพราะว่า เราเอาน้ำมายากนะครับเพราะว่ามันไกล ทำแค่ พอให้เขาได้กินได้เล่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มันน่าจะ เอาน้ำมายากนะครับ โอ้ใบไม้เยอะจังเลย โอ้จุดนี้มีแต่น้ำเลย น้ำล้วนๆเลย อือ มีแต่น้ำเลย เปิดออกก่อน ว่าจะได้โล่งนะครับ จะเปิดออกก่อน อู้น้ำ เราก็จะทำตรงนี้นะครับ เอาผ้ามาปูก่อน เอาหินมาทับก่อน หาหินมาทับก่อน มาทับไว้ หาก้อนไม้มาทับก่อน ขอนไม้มาทำเป็นขอบสี่เหลี่ยม ขอบสามเหลี่ยมก่อน เขาจะได้มีไม้นะครับจับ กันลื่นนะครับ เอาไม้มาทับอีกก่อน มีเสียงนกร้องแล้ว เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปหาน้ำมาใส่ แล้วก็ไปตักน้ำก่อน เพราะว่า แหล่งน้ำนะครับ ห่างจากนี่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็ น่าจะ ทั้งวันนะครับกว่าจะเต็มนะครับวันนี้ ก็ใช้อยู่ประมาณ ประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบลิตรนะครับ เพราะว่า พายางเราไม่ใช่เล็กเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว มาดูก่อนว่ามันจะจุน้ำได้เท่าไหร่ ไปหาน้ำก่อนครับ นี่ครับ เส้นทางที่เราเดินกลับ หาแหล่งน้ำนะฮะ <coughs> เราจะต้อง ทำทางให้เดินง่ายก่อน ไปยังไง มีแต่น้ำล้วนๆเลย น้ำมะนาวป่า น้ำมะนาวป่า ทางทางก่อน รกไปยาก โอ้ เหนื่อยนะครับ เที่ยวแรกครับทุกคน เที่ยวแรกดูสิ จะใช้กี่เที่ยว โอ้โห สิบลิตร ยี่สิบสามสิบประมาณห้าสิบลิตรนะครับ ก็หลายเที่ยวนะครับ โอ้โหหนักเลย ดูก่อนว่า มันจะ จุได้เท่าไหร่ เราก็จะไม่ใช้ให้เต็มนะครับเพราะว่า กลับไปเอาอีกนะครับ โอ้โหเดินมา เหนื่อยนะครับ พัก สามครั้งก็จะถึงนะครับ ก็ไปต่อเที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองครับทุกคน โห จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเทลงก่อนว่ามันจะได้เยอะเท่าไหร่ มันจะได้เยอะเท่าไหร่ ยี่สิบลิตร พอก่อนครับ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วทุกคน กินข้าวก่อน อู้ นี่ครับ กินข้าวกันทุกคน หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว กินข้าวข้างบ่อนี่แหละ วันนี้ กับข้าวคงไม่มีอะไรนะครับ ปลากระป๋องมา นี่ครับ อู้น้ำ จับตรงไหนเจอน้ำทั้งหมดอู้ จับตรงไหนเจอแต่น้ำ ได้ปลากระป๋องวันนี้ ได้อะไรก็กินอันนั้น โอเคครับ เรียบร้อย นั่งกินข้าวแบบ รีบๆหน่อย โอ้หิวข้าวแล้ว ยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรยังไม่เต็มนะครับ กินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วแล้วค่อยเอาใหม่ เพราะว่า ระยะทางไกลนะครับ ครึ่งกิโล เดิน พักสามครั้งก็จะถึง โอเคครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วดูต่อ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ไม่พอดีอีกเที่ยวหนึ่งน่าจะพอดี กินไม่หมดเก็บไว้ ขยะ เก็บไปทิ้งที่บ้าน ต่อไปครับ เที่ยวที่สามอาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเต็ม โอ้ เที่ยวที่สามครับทุกคน เที่ยวที่สามเที่ยวสุดท้ายนะครับนี่ อึ๊บ ไหว พอแล้วนะครับ เที่ยวที่สามโอเค ได้แค่นี้ มีที่จับอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะเอา ไม้มาพาดให้เขาจับก่อน ไม้มาพาดก่อน ตะวันมามัดนะครับมัด ให้เขาจับ ให้เขามีที่จับนะครับ ก่อนที่จะลงกินน้ำ เขามีที่จับ ให้เขามีที่จับก่อนที่จะลงกินน้ำ นี่ เรียบร้อยนะครับ เออเกือบล้ม โอเคนะครับ เขาจะต้องมาจับนี่ก่อนค่อยลง เสร็จเรียบร้อยนะครับ บ่อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้น้ำ สามสิบลิตร พอดีนะครับ พอดีเลย เดี๋ยวก็ประมาณสัก หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็จะมาดูอีกนะครับเพราะว่าน้ำเราจะแห้งไหม และก็ นกจะลงมาไหมนะครับ ผมว่า ต้องลงแน่นอนจุดนี้ดู สวยเลยนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่า จุดนี้ ดูนะครับเพราะว่ามันอยู่ตีนเขา น่าจะสัตว์เยอะ นี่บรรยากาศ ภูมิประเทศนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเกือบค่ำนะครับ สวัสดีครับ